กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงสิพาพี่พาน้องเนาะไปทางบ้านกลางโพธิ์ศรีพี่น้องเอ้ยเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวเตียงสิไปหาเอื้อยติ๋มเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าที่เลาปากแหว่งแล้วก็ลูกเลาปากแหว่งนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็บ่ได้ไปหาเลาตั้งแต่โดนๆแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมีผู้ใหญ่ให้บ่าวเตียงไป อ่าเยี่ยมยามทำข่าวเบิ่งเลาพี่น้องเอ้ยว่ามีคนอันน่ะ หยิบปากลูกเลาให้แล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะลูกเลาปากแหว่งหั้นนะพี่น้องที่ทางน้องอุลิเพิ่นก็ได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เลาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวเตียงก็เลยบ่ได้เข้าไปตั้งแต่หึงๆเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เลยมีโอกาสเนาะสิเข้าไปเบิ่งไป อ่าอัปเดตนำกันว่าชีวิตเลาเป็นจั่งใดตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวเตียงก็มาฮอดเรือนเลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้นี่แหละเรือนหลังเก่าเนาะครับพี่น้องเอ้ย เออ แต่นี่อ๋อตัวนี้เรือนหลังใหม่เนาะทางน้องโอลิเพิ่นเฮ็ดให้ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ อืม สบายดีเอ้ย
โดย
เออสบายดีสบายดี
ไปหาออกก็หาอยู่นอก
เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
ไข่มดแดงบ่าวเอ้ยเด้เด้
เออ โดย ให้ไปต้อยไข่มดแดงมาบ่
โดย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 
สบายดีโดยใช้ลูกเต้าไปใช้บ่แล
ไปลิน
อื
อันนั้นนางเอ้ย อีละมาหาเพิ่นนะลูกมามามาเราเพิ่นเพิ่นยิบชกให้นะฮะเออ
ม อืม
มาไว้มาหาน้าบ่าวนะลูก
อ่าท่าน
มามา
เดี๋ยวขออนุญาตหนีบไมค์หน่อยเอ้ย
โดยโดยโดยลูก
อ่าท่านได้หยิบบ่ศพอีหล่ะฮะ
ย่างยัง
เออ โดยโดยอ้าวมาพี่มานั่งพี่ล่ะ
ละนั่งที่บ้านลูก
อื ม
นั่งที่บ้านลูก
โดยท่านได้หยิบเนาะศพเพิ่นก็เนาะ
โดย
โอ
ว่าน้ำพลนั่นนะลูก้โอ้ยอาย
อื
อ่า
ม
อันไปหากล้องพูดผู้ลูกอ้ายพลยิบซบให้หันหันเดฮะ
สบายดีเด้อ สบายดีสบายดี นบมือนบมือไว้
นบมือแม่ลูกสบายดีสะลูก
อื ม
เออโอ้ยอายกระดอกอันนี้เหรอ
บ่ได้หยิบอยู่บ่ศพเจ้า
อย่างยิบสะลูก
ฮะ เออ
ตื่นหน้าใส่กล้องพ้นให้พ้นหนาพ้น พาไปยิบหันอืม
เออ อยากหยิบก็ เอ่ออย่า อายเด้อเฮ้ยต้องกล้าเว้ากล้าปากเนาะ
<laughs>
อืมเข้าโรงเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ห้องปหนึ่งเข่าแล้วสะลูกบอกคนนะลูก
อื ม โด
เข่าแล้วห้องปหนึ่งบ่าวเอ้ย
ย โดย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 
ไปลินสองคน
อืมหากไปต้อยไข่มดแดงมา
สี่ แม่แล้วบ่าวหากมาเด้
เออ นี่พี่น้องได้หลายเติบบ่
เพิ่นเบิ่งลูก เด้เพิ่นเด้
อ๋อยังอิ่วอยู่หลายอีหลีเนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย
ไปแต่เช้าพู้นแหละ
ไปกับไผนี่ฮะ
ไปผู้เดียวหรือเปล่า
อ
ออกแต่เจ็ดโมงพู้นแหละเจ็ดโมงเลยมั้งต้องมื้อก็บ่ายต้องมื้อก็เพลลูกเอ้ยมาหาคือสิเล่น
ื ม โดย ลูกอยู่นำไผซะเนาะ ลูกเต้าอยู่นำไผ
อยู่นำผู้นี้ได้ลูกอยู่นำเอื้อย
อ๋อหมอน้อยนี้เพิ่นก็บ่ให้บ่
แม่นแล้ว <laughs>
อืมพี่น้องเอ้ย เอาไล่ๆๆนะ ไก่ไก่กินไข่มดแดง
อีละละไก่ลูก
อา โอ้พี่น้องสิเอาไปขายบ่นี่
แม่นแล้วลูกเลาะบ้านอือ
อื ม ได้ประมาณเท่าใดสมมุติว่าขายนี่
อันได้อยู่วังสามสิบลูกละเออเช้าสามสิบลูกเอ้ยมาละ
อ๋อ สาวสามสิบบักหลายๆอันนี้ฮะ
แม่นแล้วแล้วก็อืมซื้อข้าวมาเทื่อละโลสองโลมา
ป๊อ
เลาะบ้าน
ซื้อข้าวกิน
แม่นแล้ว
โอ้ โดยโดยโดย เจ้าของก็บ่ได้กินบ่นี่ฮะ
กินอยู่ปานใด
อื ม
<laughs> จะหาขาย
โด
<laughs>
ยโดยโดยโดย
แม่ตัวนี้ก็ติดคอกค่ะแต่เกิดแต่เกิดฮิปเลยอืม
อื ม อันนี้ก็เรือนนี่บ่เรือนน้องโอลิเพิ่นมาเฮ็ดให้บ่
ตัวนี้ แน่แล้วบ่าว
อื
<laughs> โดย
มสองต่อกันเลยบัดนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดเรือนไผ่บ่เรือนเก่าเจ้าน่ะ
แน่แล้ว <laughs> เพิ่นมาเฮ็ดอะไรพอได้อยู่แล้วจะ
อา โดยอ้าวดีใจ ดีใจนำเนาะอื
สาธุ ขอบมกขอบใจหลายๆบ่าวเอ้ยเพิ่นหมั่นเพิ่นยืน
ม โด ย
สาธุพอได้อยู่นำเพิ่นแล้ว
โดยโดยโดย <chuckles> อืม
นี่ได้บ่มี
ก็ดีแล้วบัดนี้เนาะได้เรือนแล้วเชอะ
โดย
อา พี่น้องเอ้ยไก่แล้วก็ได้ <chuckles> อ๋อไข่ไข่มดแดงบักหลายๆนี่
โดย
ได้ซาวสามสิบหนึ่งบ่นี่ฮะ
เอ้ย ได้ชำนาญลูกสามหกสิบเออ้
โอ โดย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 
บ่พอสิได้หลายบ่าวเอ้ยไปหาก็ได้ส่ำนี้แหละลูกเอ้ยมา
อื ม
อืม
โดยพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกกินเนาะ
แม่นแล้วคันอยู่ค่ำแล้วคันนิ่งผู้น้อย
อื
อืมเพลบ่ายแล้วก็มา
ม
ได้เทื่อละน้อย
เจ้าก็บ่ได้มีข้าวมีน้ำกินบ่เดี๋ยวนี้ก็
บ่มี
เออมีแต่ซื้อเอา
แม่นแล้วบ่าวเออ
อ๋อ
เลาะบ้านแล้วก็ซื้อตามห้านเพิ่นอืม
อื ม
โลเจ็ดพัน
โดยโดย โอ้ยไก่ก็เนาะพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
แซวๆอยู่
<laughs> ไก่เฮือนหลังนะ
อืม อืม <chuckles>
ฟังเบิ่งเพิ่นลูก
<chuckles> บักหล้านี่มันอัน
<laughs>
เพิ่นบ่สบายบ่คือนอนอันนี้ <chuckles> บักหล้าคือมุมแท้อาบอยู่บ่น้ำฮะ
บ่ <laughs>
อื
เปื้อนลิ้นเปื้อนฮะเบิ่งเพิ่นน่ะลูก
มพี่น้องเอ้ย อืม ลูกอันผู้ใหญ่น่ะไปไสบ่แล้วเนาะผู้ผู้ผู้ชายไปเล่นบ่
ไปลิ้นน่ะบ่าวเอ้ย น้องผู้นี้ก็ไปลิ้นน้องผู้นี้ผู้ชาย
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้ฮะ
ยัง
อาข้าวเที่ยงหั้นใด
ยัง
ข้าวเช้ากินแล้วบ่
กินแล้ว
อ๋อ
ข้าวเที่ยงหายัง แม่หาก็มาแต่ป่าเด้เลือกไข่มดแดืงก่อน
อ ม โดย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 
<laughs>
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ยังบ่ได้มีแนวกินบ่มื้อนี้ก็ได้
บ่มีแหละ
อาสิกินกับหยังซะ
บ่มีกินข้าว
ไข่มดแดงนี่
กินข้าวกับมะม่วงหมูแดงเพิ่นบ่กินลูกบ่กินหมูแดงมะม่วงไปเก็บมะม่วง
อื ม อืม
เพิ่นกินข้าวกับมะม่วงเอา
เพิ่นบ่กินไข่มดแดงกะ
<laughs>
อื
เพิ่นบ่กิน
ม <laughs> ชะโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันขายตัวนี้แหละซื้อข้าวแน่แหละซื้อของกินลูกแน่เออื
อ ม
นับสิบพันพู้นเลยเออให้ลูกืนั่น
อ ม
คันห้าพันน่ะแม่บ่ได้กินน้ำค่อยจะให้ลูกเออคันสิบน่ะได้กินน้ำลูกอยู่
โอ้ อืมพี่น้องเอ้ย
ลูกหลาย <laughs> ลูกก็สี่คน
ลูกสี่คนเนาะ
<laughs> แม่แล้ว <laughs> เอามาเบิ่งกล้องมาเบิ่งเพิ่นพุ่นโอ้ยหาเอ็นหา
อื ม อืม โดยบ่ได้มาแต่หึงเนาะจนได้เรือนได้ซาน
เอ้ ย โดย <laughs>
เออแต่อีหล่าหั้นแหละปากเราหั้นเนาะโอ้
เป็นอาเพิ่นให้ลูกเออจะเพิ่นยิบให้ได้จะหน่อยได้
โดย ชื่อหยังให้อีหล่าชื่อหยังยังยิบอยู่บ่ปากเจ้า
เออซื้อแหว
ปากแหว่งชื่อแหว
แม่แล้ว
อืมบ่าวก็ลืมแล้วบ่ได้มาแต่หึง
<laughs> อยากยิบแล้วบ่าวอยากนั่นแหละเพิ่นบ่าวนะเพิ่นว่าอยากยิบบ่แม่โอ้ยอยากยิบให้ลูกเอ้ยยิบยิบยังไงน้อยเนาะแม่เนาะว่าโดยลูกเอ้ยว่ายิบยังไงน้อยแล้วจังงามว่า
อื ม อื
อืม
ม
เข้าโรงเรียนนั่น
โดยนี่เนาะพี่น้องเนาะปากเราก็แหว่ง
เออ เรียนมากล้องเพิ่นลูกให้เพิ่นสอนนี่
อืมปากแหว่งพี่น้องแหว่งตั้งแต่เกิดบ่เอ้ย
เออโอ้ยอาย <laughs> โดยลูกโดยจะเกิดลูกเอ้ย
อื ม โดย
อืมอายเข้าโรงเรียนก็อายหมู่แนวบ่อายก็อย่าลูกเอ้ยธรรมชาติเออ
อื ม อายเฮ็ดได้ใดซะเนาะเอ
เออ <laughs>
อน้องเราก็อายพี่น้องเอ้ย
มีสิอันกล้องเพิ่นนะลูกเออมีสิกล้องเพิ่นแนมกล้องเพิ่นนะใหญ่เลย
โดย <laughs>
อืม
ชะชะไก่เราก็อึกทึกอยู่
หลักอายไปทางใดก็หลักอายอายให้เพียงแม่ว่าธรรมชาติหั่น
อืม บ่ต้องอายดอกเออ
เออแล้วเพิ่นมาซอยหันยิบให้หัน
เอ อ <laughs>
<laughs> ผู้เดียวนี่ยิ่งผู้เดียว
ผู้สาวเนาะ อื
อืมนี่ยิ่งผู้เดียวอันนี้แหละบ่าวเอ้ยได้ปากก็บ่คือหมู่
ม ผู้หญิงผู้เดียวเพิ่นเป็นแบบซี้ซ้ำเนาะ
แน่นเลย
อืม
ผู้เดียวกับปากบ่คือหมู่ให้ไอ้ได
อืม
ชายสามนี่ยิ่งผู้หนึ่ง
โดย โดยโดยโดย
อืมนี่ก็ผู้นี้แหละเอาน้อง
อื
อืมผู้ชายบ่ไปเอาดอกผู้ชายตะลิน <laughs> แต่ผู้เดียวอันนี้แหละนี่ยิ่งหาที่ว่าไปทางใดก็น้องไปนำน้อง
ม อื ม โดย พอจบเจือแน่เนาะ
แน่นแล้ว
พอเบิ่งน้องเบิ่งเต้าได้แน่พี่น้องเอ้ย
อืม เดี๋ยวนั้นนั่นแหละเอาน้องหา
อืม <laughs>
ไปโรงเรียนแล้วก็แม่อยู่เอาบ่ได้หาแล้วแม่หัน
โดย มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปบ่โรงเรียน
โห
มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่เพิ่น
บ่ได้ไปได้มื้อนี้ <laughs> เออน้องบ่ไปก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้ฮะ
อ๋อ อืมเซ็งแล้วบ่ล่ะเซ็งแล้ว ยังทันได้เซ็งมื้อใดเพิ่นสิเซ็งซะ
เออ <laughs> บอกบ่าวให้ลูก
เดือนห้า
โอ้นั่นน่ะ
อืมอันนี้ก็เดือนห้าแล้วเด้ยังบ่เซ็งบ่ซะ เออบ้านอื่นเพิ่นเซ็งเบิดแล้ว
อันเด้ถึงปิดเฮือนปิดเฮียนนี่เด้ฮะ
ชะ ชะ อืม
อืม โอ้เจ้าโรงเรียนซ้ำ
อืม อืม <laughs> โอ้ไก่เจ้าบ่นี่
อืม ได้ไก่เฮือนหลังนั้นพุ่นเออ้บ่มีไก่ดอกบ่าวเอ้ยเฮือนอันนี้หั่นเออบ่มีแม่นแล้ว
โอ แซ วๆอยู่เนาะ มันกินบ่ได้พู้ อืม
ตั้งแต่หาลิ้นลูกปะ
อืม เอ้าๆขนมนี่บักหล่าเอ้า
นั่นหาอันลูก
โดยเอ้าขนมระบ่าวมาฝากเด้อ
โดยโดยโดยขอบมกขอบใจหลายเด้อบ่าวเอ้ยให้มั่นให้ยืน
เออ
ให้อยู่ดีมีแฮง
<chuckles> โดย อือฮึ
ให้โชคให้หมานไปข้างหน้าบ่าวเอ
พี่น้องเอ้ย หามาเมื่อยนี่ก็ยังอั่นสิไปขายอีกนี่เนาะ
้ย แน่แล้ว
ไปเลาะขายนี่ประมาณจักโมงเบิดนี่ แม่
เลาะบ้านแหละ
อื
สามสี่โมงก็มาแล้ว
ม สามสี่โมง
แน่แล้ว
อ๋อประมาณซาวสามสิบพันหนึ่งสามสิบบ่
แน่แล้วบางประมาณสามพันเท่านั้นแหละก็ซื้อข้าวแน่แล้วก็ซื้อนะของกินลูกแน่ไปซะดิ
อื ม อื ม
อันใดก็อยากกินลูกก็ดิ
โดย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  โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ <chuckles> เอ้าอันน่ะเรามีข้าวกระสอบน้อยหนึ่งอยู่อยู่ติดรถห้าโลเนาะ
โดยลูก โดยโดยโดย
เราสิไปเอามาให้ก่อนเด้อ
โดย
พอได้มากินกับลูกกับเต้าเนาะ
<laughs>
โอ้พี่น้องเอ้ยเลาก็ ต้องต้องต้องซื้อแบบนี้กินไปคุมื้อบ่เดี๋ยวนี้อ๋อ
แน่แล้วลูกซื้อกินแบบนี้แหละข้าวโลกินแบบนี้แหละลูกเอ้ยเท่าไร
โลโลละจักพันอยู่บ้านเราเดี๋ยวนี้
โลนึงเจ็ดพัน
เจ็ดพันแหละ
แน่แล้ว
ไปขายได้ซาวสามสิบก็ได้ข้าวนำโลนำใดนี่เนาะ
สองโล
โอ
ซื้อของกินลูก้แน่แล้วอื่นเช้าอีกก็ลูกไปโรงเรียนอีกให้พลพัน
โด ย อื
ให้ลูก
ม
ไปโรงเรียนเนี่ยสองคนเข้าโรงเรียน
โดย อ๋อ โดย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 
หากินสิละคือนี่แหละคือเห็นสิละลูกเอ้ย
เออ ก็บ่ง่ายเนาะ
โดย
อืมเพื่อสิ หาเงินได้แต่ละบาทก็พี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกอีกสี่คนเป็นแม่ฮ้างเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่แล้ว
เออเลาก็ถ้า
แม่น
ถ้าพี่น้องผู้ใดทันได้เบิ่งคลิปเก่าก็ เลาเป็นแม่ฮ้างผัวนี่ปะบ่หรือหรือผัวผัว
โดยลูกโดย
อ๋อ <sneezes> ไล่เด้อ อืมผัวปะพี่น้องเลี้ยงลูกสี่คน เออก็ลำบากอยู่ชีวิตเลาก็เนาะ อืม
บ่ได้สู้อยู่เฮือนนำลูกตั้งแต่ไปก็ไป
โดยมีแต่ไปหาบ่
ตื่นมาแล้วก็ไปออกโคกแล้วตื่นมาแล้วออกโคกแต่ละมื้อนั่น
อื ม โด
ไปบ่หาก็บ่ได้กินบ่าเอ้ย
ย บ่หาก็บ่ได้กินเนาะ
แม่นแล้ว
โดย
นั่นละทุกก่อนเปิดก็มาเห็นทุกก่อน
อืมเอ้าเดี๋ยวเราไปเอาข้าวมาให้ก่อนซะเด้อ
<laughs> ไปบ่พอได้อยู่ อืม
โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงเอาข้าวไปให้เลาก่อน กระสอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ให้เว้าเจ้าหาลูก
โอ้
เออขนมนะ เฮ็ดเฮ็ด
ฝนก็ตกเนาะอันนี้
<laughs>
ป๊าโธ่ ฝนตกไปที่บ่เจ้าไปเช้านี้ก็
เออทนตกลิ้นนะสิแหละว่าเอ้ย
อืมเอานี่เด้อข้าวห้าโลเด้อ
โดยโดยโดย
โดยสอบหนึ่งเอาไว้กินนะ
เออ
อา พี่น้องเอ้ย <chuckles> อืม
ต้นทนนะลูก
อืมบักหล้า
อืมเห็นฮะ
เอ่อได้กินได้ได้บ่สองมื้อห้าโลนี่
อืมได้อยู่ลูก
อ๋อ
แน่แล้ว ได้
โดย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  อืมกับเราสิซื้อไข่มดแดงช่วยเจ้า
เออ
อา อันมีถุงใส่ให้เราบ่
ละเอาถุงมาเลยลูกไปไปเอาถุงไปไป
อืม อืมเอาถุงมาใส่ให้บ่าวดู
นี่นี่เขาเอานี่ลูก
เดี๋ยวบ่าวสิซื้อไข่มดแดงช่วยเจ้า
<laughs>
อืม อืมพี่น้องเอ้ยมีแต่ไข่บักงามเนาะ
โดย
บักหลายๆหนึ่งป๊าดโธ่
เป่งกะเอาเนาะเอากินบ่เป่งนี่
ฮะ อ่า
กินนี่บ่เป่งนี่
อ่าได้ได้
แม่สิเอาให้
ได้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 
<laughs>
อืม
บ่ลูกบ่บ่แม่เฮ็ดให้น้ำบ่าวก็ลูก
อืม พี่น้องเอ้ย ห่อใส่ใบตองก็ได้อ่าห่อใส่ใบตองแล้วใส่ถุงให้เราก็ได้
แม่นแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยหลายดีไข่หมด
อืมเอามากินลูกเอ้ย
เป้งกันเนาะ
โดย
อ๋อ
ขัวขัว
พี่น้องเอ้ย <chuckles>
แต่ก็แลกคือลูก
โดยโดย
<laughs>
เออใส่โลดโดย
อืมอ่าขัวเย็นน้ำเด้อลูกเด้อเด้อ
<chuckles> โดย <chuckles>
มันจังบ่ส้ม
ได้ได้ได้
อืม คันบ่ขัวเย็นน้ำมันส้มได้อันอันนั้นแม่เปะอะนะ
ท่องเอาโลดจากถุงนั่นน่ะแม่
อืม
เออนั่นแหละ โดย อ๋อเบิดนี่ได้ซาวสามสิบประมาณสามสิบพันเราเอาไปขายเนาะ
แม่นแล้วอืม ขายไปเลยสิแหละลูกเอ
อืมแม่แม่เป้งก็ได้แม่เป้งก็ได้ขายอยู่บ่
้ย ได้ขาย
อืมเท่าไรถ้าแม่เป้งก็
ในเป้งหั้นบ่เกินดอกวงเช้า
อืมประมาณห้าสิบนะเบิดนี่เนาะ
นี่แล้ว
อืมโดย โดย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  <chuckles>
เนาะ
ประมาณเบิดนี่ห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย เอาฉันเฮาสิเอาให้เจ้าแสนหนึ่งเด้อแม่เด้อ
โดยลูกโดย
อ่าเป็นเงินของแม่น้อยเนาะซื้อข้าวซื้อ
โดย
น้ำอ่าขนมมาต้อนเจ้ามื้อนี้แหละเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากไว้นำบ่าวเตียงเนาะ
โดยโดย
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่แม่
โดย ขอบมุกขอบใจหลายเด้
อวยพรให้ไป โดย
อให้ให้หมั่นให้ยืนให้โชคให้หมานไปข้างหน้าให้อยู่ดีมีแฮง สาธุ
โดย เอาจั่งใดก็สู้ๆเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าไปซื้อแนวกินมาสู่ลูกซะเนาะอ่ามีหยังกินแนวขายอยู่บ้านเรานี่
<laughs> มีปิ้งไก่
อ่าปิ้งไก่เนาะโดยโดยโดย
แม่นแล้วปิ้งไก่พันธุ์นั่นแหละลูกเอ้ย
ปิ้งไก่พันธุ์เนาะเอาไปซื้อแนวมากินมาสู่ลูกซะบัดนี้
แม่นแล้ว
อ่าเราขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้เนาะแวะมาเยี่ยมมายามเบิ่ง
โดยโดย ขอบใจเพิ่นนะลูกขอบใจเด้อว่านะลูก
อ่าเอาเดี๋ยวสิเอาเงินให้หล้าไปโรงเรียนก่อน
ขอบใจเด้อลูกขอบใจเพิ่นนะลูกโอ้ย
อ่า เอาล่ะเอาเงินไปไปเข้าโรงเรียนนี่เอา อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย เอาล่ะ เอาลงมือเออไปซื้อโรงเรียนเด้อ
ขอบใจเพิ่นนะลูก
<chuckles> เอาบัดนี้กลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดยให้โชคให้หมานลูกอยู่ดีมีแฮง
อ่าโดย แล้วก็สิได้เอาลูกเราบ่ได้ไปขายพี่น้องเอ้ย
แหม
อ่าซอยเรา
<laughs> ยากอะแท้
อ่ากลับก่อนเด้อหล่าเด้ออ่า
ขอบใจขอบใจ
โดย กลับก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายนะลูกบายบาย
บ๊ายบายเด้อ
บายบายบาย
ยังบ่จักบ๊ายบายอยู่เอ
เอ้ยไปกินนมละฮะ
อ เอากินขนมซะบัดนี้มื้อหน้าว่าสิซื้อมาฝากอีกเด้อ
โดยจ้ะ
อืม ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็โอ้โธ่ ยิ้มยับยิ้มยับอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ปาโธ่ เอาจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งแม่น้อยเนาะอยู่ทางฝั่งไทย อยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่เพิ่นแหละเพิ่นฝากเงินไว้ให้บ่เตียง พี่น้องเอ้ยอ่า ไว้ช่วยเหลือเนาะอ่าเบื้องต้นนี่แหละหรือว่าอ่าช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางอันแม่ติ๋มเพิ่นก็ อีเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่เป็นแม่ฮ้างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ก่อนก็อยู่เรือนหลังน้อยเจเชนี่แหละพี่น้องบ่เตียงมาหาเราแต่ก่อนเคยเอาข้าวเอาน้ำมาซอยเนาะแต่ว่ามีผู้ใหญ่ทางน้องโอลิเพิ่นเนาะได้ซอยเข้ามาแล้วก็เฮ็ดเรือนหลังใหญ่ให้เราพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า เราก็มีหม้องอยู่อาศัยที่ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายังขาดแคลนเรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาสู่ลูกสู่เต้ากินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเราก็ยังขาดอยู่ส่วนนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นแม่ฮ้างก็ต้องหากินไปวันๆสู่ลูกสู่เต้าคู่มื้อคู่เว็นพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเนาะก็เป็นแต่สงสารลาวพี่น้องเอ้ยเนาะเอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งแม่น้อยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะอ่าเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้บ่เตียงขอตัวเดินทางไปต่ออีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟ้าฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ